อุรวะบินซุเบรเนี่ยครั้งหนึ่งท่านโดนทดสอบหนักทีเดียว2เรื่องเลยก็คือขาของท่านเนี่ยเป็นโรคเนื้อเน่า ต้องตัดทิ้งในวันเดียวกันนั่นเองอ่ะที่ท่านเป็นลมไปหมดสติไปด้วยกับการเจ็บพิษบาดแผลแล้วก็สุดท้ายก็ต้องโดนตัดบาดแผลปุ๊บ ลูกชายของท่านเสียชีวิต โดน2เรื่องเลยเสียใจไหมครับเสียใจเจ็บปวดไม่เจ็บปวดแต่เมื่อท่านรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยได้ข่าวร้ายทีเดียว2ข่าวท่านอุรวะบินซุเบรเนี่ยท่านอุทานออกมาว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ตรงนี้ที่ขอย้ำกับพี่น้องเวลาเราเจอบททดสอบท่านนบีบอกว่าอัสซับรุอินเดอะซัดมาติลอูลาใครจะเป็นคนยังไงเนี่ยดูช่วงแรกตอนโดนบททดสอบรู้เลยท่าแท้ว่าคนคนนั้นเป็นแบบไหนถ้าช่วงแรกที่โดนปุ๊บอ่ะอุทานมาด่าว่าปุ๊บนั่นแหละคือตัวตนของเราเพราะมันจะไม่มีการเสแสร้ง ซึ่งท่านอุรวะบินซุเบรเนี่ยท่านกลับไงไหมครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์เพราะอะไรครับท่านอุรวะใช้คำว่าขอบคุณอัลลอฮ์มากมายเลยที่อัลลอฮ์ให้อวัยวะฉันน่ะส่วนปลายให้มา4อย่าง ก็คืออย่างที่เราทราบก็คือ2มือ2เท้า อัลลอฮ์ให้ฉันมาตั้ง4ฉันใช้มาตลอดชีวิตถึงเวลาอัลลอฮ์จะเอาไปอัลลอฮ์ไปแค่1ฉันเหลืออีกตั้ง3คือท่านไม่ได้มองว่าท่านเสียอะไรแต่ท่านมองว่าท่านเหลืออะไรแล้วท่านได้อะไรมาตั้งแต่แรกนี่คือสิ่งที่แสดงว่า
สุบ
mindset เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
เพราะถ้าเกิด mindset ไม่ดีปุ๊บจากการสูญเสียแขนเนี่ยอาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยตลอดชีวิตที่เหลือไปต่อไม่ได้แล้ว แต่ถ้า mindset ที่ถูกปุ๊บมันกลับเพิ่มให้อีหม่านเพิ่มยิ่งขึ้นเพราะท่านอุรวะยังพูดต่อเลยว่าแล้วก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้ลูกฉันมาถึง7คนอัลลอฮ์เอาไปเพียงแค่คนเดียวฉันเหลือ6คนทั้งที่คนที่จากไปก็เป็นคนที่รักมากก็แปลว่าถ้าเรามามองตรงนี้ mindset มันสำคัญมากเพราะถ้าเรามองผิดปุ๊บจะเกิดความทุกข์ทันทีเลย แต่ถ้าเรามองถูกปุ๊บมันไม่ใช่การหลอกตัวเองอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างผู้ศรัทธากับผู้ไม่ศรัทธาเพราะผู้ไม่ศรัทธาสิ่งที่เขาทำได้ก็คือส่วนใหญ่ต้องเป็นการหลอกตัวเองต้องหาอะไรมาปลอบประโลมให้ตัวเองทำใจได้แต่ถ้ามุสลิมเราไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองเพราะเรารู้อัลลอฮ์อยู่กับเราตลอดเวลาในใจของเราเราคิดถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดแบบนี้ปุ๊บพอเกิดการสูญเสียพี่น้องก็สอบถามตัวเองว่าเวลาเจอบทหนักๆเนี่ยอันแรกที่มันหลุดออกมาคืออะไรถ้าคือการด่าสอบตก ถ้าคือการตีโพยตีพายสอบตกถ้าคือการที่คิดถึงมัคลุกสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างสอบตก แต่ถ้าเกิดว่าเกิดการอะไรก็ตามการสูญเสียปุ๊บคิดถึงอัลลอฮ์ก่อนเป็นอันดับแรกเลยอัลฮัมดุลิลละห์แปลว่านี่แหละคือ mindset มาถูกทางละนี่คือ mindset ของผู้ศรัทธาครับ